สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ นี่ก็อยู่ที่บ้านนะครับที่เมืองกาญนะครับ จริงๆบ้านผมเนี่ยเป็นคนฝั่งธนบุรีนะครับ เป็นคนวงเวียนใหญ่ตั้งแต่เกิดนะครับ ทีนี้เราก็จะมาคุยกันต่อนะครับ มาสานต่อมาพูดคุยกันต่อนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของนวัตกรรม องค์ความรู้ทางดาราศาสตร์สากลโลกหรือโหราศาสตร์ยูเรเนียนนะครับ ซึ่งสามารถที่จะไปถอดภาพอนาคตของตลาดหุ้นทั่วโลกออกมาได้นะครับ เมื่อคืนก็ค้นคว้าวิจัยจนกระทั่งสำเร็จนะครับ สามารถถอดภาพตลาดดาวโจนส์ฟิวเจอร์ที่จะสามารถทำกำไรในช่วงต้นสัปดาห์เลยครับ เปิดมาในเช้าวันจันทร์ สามารถที่จะเล่นทำกำไรหลักแสนครับผม หลักแสนต่อเดือนนะครับ ก็คือสัปดาห์หนึ่งก็ประมาณ 2-3 หมื่น 4 สัปดาห์ก็ 100,000 นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ก็จะนำภาพนั้นมาพูดคุย แล้วทำการเปิดสอนกันนะครับ ในหลักที่ประมาณ 50,000 สอนในกันในระดับ VIP เรียนรู้เร็วเข้าใจง่ายใช้งานได้เลยนะครับ ภาพด้านหลังนะครับก็คงเป็นน้องเป็นเอฟเฟกต์ในวันนี้มั้งอาจจะเป็นวันฮาโลวีนนะครับ ซึ่งทาง TikTok เขาบอกนำเสนอว่าเอฟเฟกต์นี้น่าสนใจ <laughs> ก็เขาเลยติดตั้งให้ผม ถ้าทุกท่านมาฟังผมพูดแล้วบอกเอ้ยทำไมมีใครอยู่ข้างหลัง ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็คือเป็นเรื่องธรรมดาครับผมก็คือที่เมื่อผมได้พูดกับทุกท่านแล้วครับว่าในเรื่องของนักวิจัย หรือนักค้นคว้าวิจัย หรือการค้นพบสู่การค้นพบสิ่งประดิษฐ์ หรือว่าเทคโนโลยีหรืออะไรต่างๆเนี่ย เมื่อเราค้นคว้าวิจัยและเราได้พบแล้ว ในสิ่งที่คนทั่วโลกต้องการ เราก็จำเป็นที่จะต้องหานะครับ เช่นว่าหาทุนจากรัฐบาล หาทุนจาก ระบบการศึกษา หาทุนจากอะไรต่างๆ ที่อเมริกาเนี่ยเขานิยมกันโดยการประกาศว่าเราได้ค้นพบสิ่งใด ๆ ในโลกที่คนทั่วโลกต้องการ เสร็จแล้วมันจะมีนักลงทุน นักลงทุนระดับ private ก็คือคนธรรมดา คนธรรมดาที่เขาอาจจะมีหลักประมาณ 10 ล้านถึง 20 ล้านนะครับ แล้วก็มีระดับองค์กร องค์กรก็มีขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่ ขนาดมหึมาระดับโลกนะครับ มันก็จะมีกลุ่ม Venture Capital หรือกลุ่มนักลงทุน ซึ่งเขาไปเฝ้าอยู่ที่นั่นเลยที่ซิลิคอนวัลเลย์หรือที่อเมริกานะครับ เฝ้าเลยว่า มีกลุ่มนักศึกษา มีกลุ่มอะไรต่างๆเนี่ย คนหนุ่ม คนสาว คนอะไรต่างๆ รุ่นใหม่ ค้นคว้าวิจัย อะไรได้ เขาจะเข้าไปช่วงชิงนะครับ เขาจะเข้าไปช่วงชิง เข้าไปติดต่อ เข้าไปสนับสนุน เข้าไปซื้อ เข้าไปควบรวม ร่วมหุ้นนะครับ เพื่ออะไรครับผม เพื่อที่นักลงทุนเหล่านี้ ที่มาจากทั่วโลกเลยนะครับ มาจากทั่วโลกทุกเชื้อชาติเลยนะครับ ไปรวมกันอยู่ที่นั่น พอเขาได้ซื้อนวัตกรรม ซื้อแนวความคิด ซื้อเทคโนโลยี ซื้อซอฟต์แวร์ ซื้ออะไรต่างๆ เนี่ย เขาก็จะได้ครอบครองนวัตกรรมตัวนั้นเนี่ยเป็นของเขาคนเดียวในโลกครับ ซึ่งเป็นสิ่งใหม่ ซึ่งเขาสามารถครอบครองได้